สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูเมนบอร์ด PC นะครับ มาด้วยอาการนะครับ เปิดติด ขึ้นภาพปกติทุกอย่างนะครับ แต่เครื่องเปิดได้ 15 วิก็ auto shutdown ไปหรือเครื่องดับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับ อันนี้เปิด power นะครับ jump switch เครื่องเปิดติดมีภาพทุกอย่าง อาการคือใช้ได้ปกติ แต่เข้า Windows ไม่ได้ ขึ้นโลโก้ขึ้นแล้วนะครับ ภาพขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันจะฟ้องนะครับ USB device error current นะครับ ประมาณ 15 วินาทีก็ auto shutdown หรือเครื่องดับไปนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมค่อย insert รูปให้แล้วกันนะครับ อาการเสียของมัน เดี๋ยวรอเครื่องดับ เครื่องดับไปแล้วนะครับ ตอนนี้อาการนี้ถ้าเจอนะครับ ถ้าสมมุติว่าเจออาการนี้สิ่งที่ต้องตรวจเช็คก็คือUSB นะครับ เกี่ยวกับ USB มันฟ้องว่า USB ก็ลองตรวจเช็ค USB หลังเครื่องก่อนนะครับ มีขาล้มมาชนเหล็กไหมนะครับ เช็คก่อนว่ามีอาการขาล้มขา USB นะครับ มันล้มนะครับ มาชนโครงเหล็กหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ทั้งหน้าแล้วก็หน้าเคสหลังเคสนะครับ ถ้าเป็นหน้าเคสก็เป็นพวก front panel นะครับ ที่เลี้ยงไฟเลี้ยงนะครับ จากเมนบอร์ดไปหน้าเคสนะครับ ตัวนี้ก็อย่าลืมตรวจเช็คด้วยนะครับ ว่ามีขานะครับ pin มันล้มนะครับ ไปชนกับโครงกราวหรือโครงเหล็กหรือเปล่านะครับ ถ้ามันล้มก็เกิดอาการนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีแจ้งเตือนว่า USB มีปัญหานะครับ ตัวนี้ ตรวจเช็คเบื้องต้นหมดแล้วนะครับ ยังไม่หายก็ทีนี้ก็เกี่ยวกับเมนบอร์ดนะครับ ซึ่งอาการนี้ถ้าเป็นช่างที่ไม่มีเครื่องมือก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์นะครับ พวกเฟิร์มแวร์หรือตัว BIOS นี่แหละนะครับ ต้องใช้นะครับ ต้องใช้เครื่องมือนะครับ เป็นพวกเครื่องแฟลชนะครับ เครื่องแฟลชใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ตามงบที่เรามีนะครับ ถ้าเป็นช่างใหม่ๆ ก็ใช้เครื่องธรรมดาไปก่อนนะครับ ไม่ต้อง แพงมากนะครับ ตัวนี้ 2,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็หมื่นกว่านะครับ เอาที่กำลังเรามีนะครับ ถ้าเราเริ่มเก่งเริ่มชำนาญแล้วก็ค่อยขยับเป็นรุ่นอื่นนะครับ รุ่นที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันสามารถครอบคลุมเบอร์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็น EPROM นะครับ ที่เป็นเฟิร์มแวร์หรือ BIOS ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเฟิร์มแวร์นะครับ สามารถเขียนโปรแกรมทุกอย่างได้หมดเลย แม้กระทั่งตัว remap เครื่องของมอไซค์ของรถอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับมี EPROM อยู่ครับ มันสามารถใช้ โปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถเขียนโปรแกรมตัวนี้เข้าไปในตัวเม็ด IC ได้นะครับ มานะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดนะ ผมจะปล่อยไหลยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะซ่อมได้ไหมนะครับ จากอาการที่ เป็นเมื่อกี้นะครับ ที่ test เครื่องไปแล้วเจอนะครับ 15 วิเครื่อง restart นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอถอด IC นะครับ ขอเวลาถอด IC แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเมนบอร์ด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเฟิร์มแวร์หรือตัว BIOS นั่นแหละครับ เม็ดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับมือใหม่หรือช่างที่กำลังหัดซ่อมเมนบอร์ด PC นะครับ แนะนำให้เอาฟอยล์นะครับ ฟอยล์กันความร้อนนะครับ หรือแผ่นอลูมิเนียมนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถกันลม หรือกันความร้อนได้นะครับ จะใช้ แผ่นฟอยล์กันความร้อนก็ได้นะครับ ใช้ปิดตรงนี้นะครับ ปิด เพื่อกันลมนะครับ ไม่ให้ความร้อนไปโดนอุปกรณ์ข้างๆ ไม่ให้งานลูกค้าเสียหายนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะใช้หัวแรงหรือใช้ hot air ยกก็ได้เอาที่สะดวกนะครับ เรามีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอยกตัวเม็ด ROM แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวเม็ด ROM มาแล้วนะครับ ตัว IC นะครับ เดี๋ยวเราเอามาวางในตัวเครื่องกันนะครับ ขอปิดเครื่องดูดควันก่อน เราก็จับตัวเม็ดนะครับ มาวางนะครับ ไปในเครื่องแฟลชนะครับ แล้วก็เอาไปต่อกับเครื่องนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับ การดาวน์โหลดไฟล์หรือแปลงไฟล์ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับ ผมจะไม่ทำให้แล้วนะครับ จะไม่ทำให้ดูแล้วการแปลงไฟล์ ซึ่งมันใช้เวลานะครับ มีคลิปเก่าอยู่ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ยกเม็ด IC มานะครับ เราก็มา อ่านตัวเบอร์ IC นะครับ ไม่เจอ IC อ่านใหม่นะครับ สักครู่ ถ้ามันไม่อ่านเบอร์ IC ไม่ได้ก็กดเม็ด IC หรือจับวางใหม่นะครับ โอเค เจอแล้วนะครับ เมื่อกี้น่าจะหลวม อันนี้ถ้าเครื่องที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ลบไฟล์ไปเลยก็ได้ หรือจะดาวน์โหลดสำรอง backup ไฟล์เดิมเก่าไว้ก่อนก็ได้นะครับ คือ อ่านเนื้อไฟล์แล้วก็ดูดไฟล์ที่มีปัญหาเก็บไว้นะครับ แล้วก็เอาไฟล์ใหม่มาใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ อ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจัดการเซฟไฟล์เก่าไปก่อน ตัวนี้เมนบอร์ดรุ่นนะครับ ASUS Z370 นะครับ Z370 ก็ไปดาวน์โหลดจากหน้าเว็บไซต์มันได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จมันก็ใช้วิธีการแปลงไฟล์จาก .cap เป็น .bin หรือ .rom ก็ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับ อันนี้ได้มาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอ ลบเนื้อไฟล์นะครับ อ่านไฟล์เสร็จแล้วก็ลบเนื้อไฟล์ได้เลย ระหว่างรอเขียนไฟล์นะครับ เดี๋ยวจะมาดูไอ้นี้หน่อยนึง จะมาบอกเทคนิคนะครับ การตรวจเช็คพอร์ต USB นะครับ พอร์ต USB ไม่ว่าจะเป็นหลังเครื่องนะครับ ที่ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ หรือตัวหน้าเคสที่เป็น front panel นะครับ front panel ที่ ต่อจากเมนบอร์ดไปหน้าเคสนะครับเขาเรียกว่า front panel พอร์ต USB มันจะมีพอร์ต USB เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เสียก็มีผล อาจจะทำให้ขึ้นอาการนั้นเหมือนกันนะครับ หรือพอร์ตหลังเครื่องนะครับ วิธีการตรวจเช็คก็ลองหาไฟส่องนะครับ ดูว่ามีขาไหนมันล้มชนกับโครงเหล็กไหมนะครับ ถ้าไม่ล้มสักพอร์ตหนึ่งตรวจเช็คแล้วดูกับตาแล้วปกตินะครับ ก็ถ้ามีมัลติมิเตอร์นะครับ ก็ลองเอามาวัดหาตัวช็อตดูนะครับ ซึ่งชุดไฟเลี้ยง ตัว USB นะครับ ทุกตัวนะครับ ทุกชุดเลยนะครับ มันจะมีฟิวส์อยู่นะครับ มันใช้ไฟ 5 โวลต์ DC นะครับ ทุกตัวทุกชุดที่มี capacitor พวกนี้นะครับ มันจะมีไฟเลี้ยงไป USB นะครับ ซึ่งถ้าไฟตรงนี้ ถ้าฟิวส์มันขาดนะครับ ก็ขึ้นอาการเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่มีการช็อตเสร็จแล้วพอร์ตหักมาชนกันนะครับ แล้วทำให้ตัวฟิวส์ขาดนะครับ พอฟิวส์ขาดระบบเมนบอร์ดระบบไฟมันมีปัญหา มันก็สั่งตัดทำให้ฟิวส์มันขาด แล้วก็ตัว BIOS ตัวจับแล้วก็ error นะครับ โอเคหลังจากที่ เสร็จแล้วลบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดไฟล์ใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ Z370 อันนี้ผมจะเขียนไฟล์ใหม่ที่แปลงไฟล์ไว้แล้วนะครับ เมนบอร์ดพวกนี้นะครับ มันจะใช้ไฟเลี้ยง USB อยู่ที่ 5 โวลต์ DC นะครับ ซึ่ง ถ้าเราตรวจเช็คไปแล้วนะครับ ว่าไม่มีอะไรช็อต ขามันยังปกติดีทุกอย่าง ไม่มีขาล้มไม่มีขาหักอะไรก็ลองดูนะครับ ลองวัดไฟดูว่าไฟ 5 โวลต์มาเลี้ยงตามชุดไฟเลี้ยง USB พวกนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็เกิดอาการนี้เหมือนกันนะครับ ก็ มีการแจ้งเตือน USB Error Current นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีการช็อตของชุดไฟเลี้ยง USB 5 โวลต์เองนะครับ ถ้าตรวจเช็คแล้วไม่หายนะครับ ตรวจเช็คแล้วปกติทุกอย่าง ลองทุกอย่างแล้วไม่หายก็ ต่อไปก็เป็นตัวเฟิร์มแวร์นะครับ ตัวไฟล์ BIOS นะครับ แก้ไขตัวนี้จากการแฟลชนะครับ เดี๋ยวแฟลชเสร็จแล้วก็เรามา test กันนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ คลิปนี้จะปล่อยให้ไหลยาวนะครับ อาจจะมีผมอาจจะไป insert ภาพนะครับ ของอาการเสียขึ้นในคลิปเล็กน้อยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ตัดอะไรออกไปเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็มี งานของ PC เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ด้วยเป็นเพราะว่าคลิปที่ทำไว้มันขึ้นฟีดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมถ้ามีอาการที่มันแปลกๆนะครับ จะมาทำคลิปให้นะครับ ซึ่งตอนนี้งาน PC ก็รอคิวเป็น 10-20 เครื่องนะครับ ถ้าอาการไหนที่ไม่เคยซ่อมนะครับ ยังไม่เคยทำคลิปไป หรืออาการไหนที่ใครบางคนหลายคนถามอาการเสียเข้ามานะครับ ถ้าผมมีอาการงานที่ส่งมาซ่อมจริงๆ ก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับพวกอาการแปลกๆ อาการที่เจอบ่อยๆ แล้วก็ อาการที่มีช่างหลายคนแก้ไม่หายแก้ไม่ผ่านนะครับ ก็ยังมีอยู่แต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาในการทำคลิปนะครับ แต่ใครที่ทักมา inbox มานะครับ ก็ตอบตลอดนะครับ อันไหนที่ตอบได้นะครับ ผมก็ตอบให้นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดนะครับ เราได้เม็ดมาแล้วนะครับ ถอดเม็ด IC ออกมานะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ไปวางเม็ด IC กลับเข้าเมนบอร์ดสักครู่ โอเค หลังจากที่ได้วาง IC กลับไปนะครับ วางเม็ด ROM กลับไปเมนบอร์ด เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ เสียบ power นะครับ เสียบ power supply ก็การ์ดจอ ใส่การ์ดจอต่อสายไฟเลี้ยงการ์ดจอ ไฟเลี้ยง CPU นะครับ แล้วก็ ลืมไม่ได้เลยก็เป็นตัว USB test นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวว่างผมจะมาทำคลิปแล้วอธิบายให้นะครับ ว่ามันคืออะไร เห็นช่างหลายคนเขาใช้กันนะครับ หลายคลิปช่างหลายคนก็ใช้ อยากจะรู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวว่างผมมาอธิบายให้นะครับ บางครั้งใช้ตัวนี้ test นะครับ ไม่ต้องต่อจอก็รู้นะครับ ว่ามันขึ้นภาพไปแล้วนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากสำหรับช่างคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก MacBook ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับ PC ก็ใช้ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิด test กันเลย นี่เดี๋ยวเรา jump power นะครับ ถ้าเปิดแล้วมันรีวนไปรอบนึงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรา flash BIOS มาใหม่ รอบแรกมันจะมีอาการรีวนเพื่อตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับ พอหลังจากรีวนไป1 รอบ 1 ถึง 2 รอบ เสร็จแล้วนะครับเมนบอร์ดก็เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับ รีวนไปหนึ่งรอบนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ พอมันเปิดติดขึ้นมาใหม่ รอบนี้มันจะขึ้นภาพนะครับ เพราะว่า BIOS ที่เราแฟลชไปอ่ะมันทำการตรวจเช็คฮาร์ดแวร์ทุกอย่างนะครับ1 ถึง 2 รอบนี้อาการปกตินะครับ ปล่อยให้มันรีวนไปก่อน โอเค เสียงปิ๊บมาแล้วนะครับ Speaker BIOS มานะครับ tester ดังนะครับ tester ดังมาแล้วนะครับ tester ดังแล้วขึ้นภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการนะครับว่ามันจะหายโอเค เข้า BIOS ปกติแล้วนะครับ ไม่แจ้งเตือนแล้วนะ ตอนนี้ก็เข้าหน้า BIOS ไปเรียบร้อยนะครับ อาการนี้ก็สรุปนะครับเป็นที่ตัว BIOS นะครับ ก็ใช้เครื่องแฟลชนะครับ ตัวนี้ในการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็มีหลายคนฝากถามมาว่า แล้วถ้าอาการพวกนี้อาการแฟลชเครื่องเราจะใช้ flashback หรือแฟลชหลังเมนบอร์ดได้ไหมไม่ได้นะครับ จะไม่หายนะครับ เพราะว่าเครื่องถ้ามันมีปัญหาอยู่ครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาอยู่ต้องใช้ เขียนเม็ดอย่างเดียวเคยลองทำแล้วนะครับรุ่นอื่นนะครับบอร์ดรุ่นอื่นผมไม่รู้แต่ที่ผมเคยทำนะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าที่เคยทำมันลองทำแล้วไม่หายนะครับ ต้องยกเม็ดออกมา แล้วก็มาวางกับเครื่อง แล้วก็เขียนไฟล์เข้าใหม่เข้าไปเท่านั้นนะครับ ส่วนหลังเครื่องย่ออื่นรุ่นอื่นที่นอกเหนือจากที่ผมทำอันนี้ผมไม่ confirm ว่ามันจะหายไหมต้องลองทำกันเอาเองนะครับ เดี๋ยว restart เครื่องใหม่อีกรอบนึงนะครับ Tester ทำงานแล้ว ภาพมาแล้ว โอเคเข้า BIOS ได้ปกติแล้วนะครับ ไม่แจ้งเตือนนะครับ USB error แล้วนะครับ โอเค เคสนี้ก็เป็นว่าจบนะครับ จบด้วยการแฟลช BIOS นะครับสำหรับใครที่เจออาการนี้นะครับ ทวนอีกรอบนึงนะครับ ให้ตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับ เช่นพวก USB ก่อนนะครับ USB หลังเครื่องนะครับ หรือไฟหน้าเครื่อง front panel ที่ต่อไปหน้าเครื่อง ตรวจเช็คดูว่ามีขาหักขางอไหมนะครับ ถ้าตรวจเช็คแล้วนะครับ ปกติทุกอย่างครับ ก็ถ้ามีมัลติมิเตอร์นะครับ ก็วัดดูไฟเลี้ยง 5 โวลต์มันออกไหมนะครับ ถ้าไม่ออกก็ย้อนกลับมาดูว่าฟิวส์มันขาดไหมนะครับ ถ้าฟิวส์ไม่ขาดระบบไฟทุกอย่างปกติ ก็เหลือขั้นตอนเดียวก็คือการถอดเม็ด ROM นะครับ มาแฟลชกับเครื่อง แล้วก็เขียนไฟล์ใหม่จากหน้าเว็บไซต์ผู้ผลิตเข้าไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบนะครับ เดี๋ยวใครมีงานหรืออะไรที่สงสัย อยากให้ทำคลิปให้ก็ inbox มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ ช่วงนี้ก็มีงาน PC เข้ามาเยอะ มีอีกหลายเครื่องที่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เดี๋ยวจะลองถ้าเจออาการดีๆ อาการเจ๋งๆนะครับ ที่ยังไม่ค่อยมีใครทำคลิปให้ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วลองซ่อมแล้วมันซ่อมได้ก็เดี๋ยวมาทำคลิปแบ่งปันกันนะครับ โอเค ฝากร้านด้วยนะครับ PN Notebook นครศรีธรรมราชนะครับ ซ่อมโน้ตบุ๊ก MacBook PC ทุกรุ่นทุกอาการเสีย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจซ่อมเมนบอร์ดนะครับ inbox มาสอบถามได้นะครับ หรือติดปัญหานะครับติดปัญหาการซ่อมเมนบอร์ดโน้ตบุ๊ก PC ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ inbox มานะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะทำคลิปให้ใหม่นะครับ